แม้ว่าเราจะพยายามรบกวนธรรมชาติให้น้อยที่สุด แต่ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามาที่นี่ก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้ว ยิ่งรู้สึกแบบนี้ ยิ่งทำให้เราพยายามทำตัวให้เล็กลงไปกว่าเดิม เพราะตัวการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดในโลกก็คือมนุษย์นั่นเอง
ในอุทยานหลักๆที่คนเข้าไปง่ายมีสัตว์แน่นอนไปเพื่อแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาจะมีกลุ่มที่เขามีกล้องดๆก็ไปเพื่อจะ
อืม คีรับ
ไปดูสัตว์และก็ถ่ายรูป
อืม
ถ้าคุณไปถ่ายนกประหลอดคุณไปดูพวกนกเล็กที่มันไม่ตื่นมาก
อืม
ไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ที่นกเงือกเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าคุณไม่ทำซุ้มจำซุ้มที่ผมพาพี่เข้าไปได้ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ขนาดนั้นเราต้องระวังเป็นอย่างมากฟังทั้งเสียงมันอยู่ไหม เราจะได้ไม่รบกวนเขามันมีผลต่อการป้อนเข้าไปแล้วคุณเงียบได้แค่ไหน
อืม ครับ อืม
แต่คนที่เขาไม่รู้เขายืนอยู่บนจุดที่นกเห็นโดยที่มันป้อนคุณรอให้มันป้อน
อืม
บางทีมันสุดฝืนแล้วมันเข้าป้อนลูกกับเมียมัน
อืม
แต่เมื่อคุณไปอีกกลุ่มเขาเข้ามาอีกคือวันทั้งวันมัน
อืมเครียด
ตลอดมันเครียดมากมีผลต่ออาหารต่อลูกแต่คุณได้ไปแล้วคุณพอใจแล้ว
เครียด ครับ อืมอืมอืม
คุณพอใจแต่ถ้าเราได้คิดสำนึกสักหน่อยนึงที่เจ้าหน้าที่หรืออุทยานเนี่ยเขาเตือนเขามันมีผลมากๆนะครับ
คือการได้ยอดไลค์หนึ่งอันนะแต่มันทำให้ระบบนิเวศมันพังไปหรือนกเครียดหรือการที่เขาไม่ป้อนอาหารนะการที่เขาไม่สามารถจะกลับมาที่รังได้แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมัน
ใช่ ถึงตายนะครับ
ถึงตายครับใช่ฮะ
มันเคยมีมาแล้ว
ตายนะครับ
ที่ว่า
อืม
คนเฝ้าเนี่ยตายคือคุณไปแล้วคุณไม่รู้
ลูกนกตายเลย
อืม
ว่าเขาตาย
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาตายแต่ผมพวกคนทำเนี่ยเรารู้ถ้าคุณนึกภาพไม่ออก
ครับ
ให้นึกย้อนกลับมาว่าเราเป็นตัวผู้เป็นคนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ลูกกับเมียอยู่ในบ้านรออาหารที่เราจะเอาไปส่งอ่ะแต่มีมือปืนเพียบเลยรอที่จะยิงเราอ่ะ
อืมอืม อ่า
เราเอาไม่ถึงเขาอ่ะใช่แล้วคุณนึกให้นึกย้อนแล้วคุณจะเข้าใจเองว่าทำยังไงเราถึงคิดถึงชีวิต
มันเข้าไม่ได้อยู่แล้วอืม ใช่ครับ
แค่เพียงมนุษย์สร้างปัญหาให้โลกร้อน ทำให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป ส่งผลให้อาหารนกลดลง ก็เกิดความวิกฤตกับนกป่ามากพอแล้ว แต่ถึงแม้ปริมาณของผลไม้ลดน้อยลงไปก็ตาม หากป่ายังคงเป็นผืนกว้างใหญ่ นกอาจต้องบินไปหากินไกลขึ้น เหนื่อยมากขึ้น แต่ก็ยังมีโอกาสรอด
กรณีของนกเงือกเนี่ยมันต้องอยู่ที่ป่าใหญ่ๆเพราะว่ามันกินผลไม้
ขนาดป่า
มันต้องป่าใหญ่ๆคราวนี้อย่างกรณีอย่างถ้าพูดถึงเอลนีโญเนี่ยทำให้ผลไม้ลดลงเนี่ยแต่ว่าบางทีการที่มีป่าใหญ่ๆมันจะช่วยให้แบบนกไปหาได้เงี้ย แต่พอป่าเล็กลงเนี่ยถ้าผลไม้ตรงนี้มันน้อยลงเนี่ยนกอยู่ไม่ได้ป่าน้อยลงนี่ก็คือเป็นหย่อมป่าเป็นอะไร
การที่ป่ามันถูก แบ่งแยกออกมาเป็น
หย่อม
หย่อมเล็กหย่อมน้อยเนี่ยครับ fragmentation เนี่ย
ย่อยลงมานะ
ครับซึ่งมันเป็นการกระทำโดยมนุษย์นะครับทั้ง
อืม
อืม
การตัดถนนหรือว่าการบุกรุกพื้นที่
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
พวกนี้เนี่ยครับ หลักๆเลยที่เห็นแล้วก็ชัดเจนมากเลยก็คือว่าจากป่าใหญ่นะครับ จนมาถึงป่าเล็กเนี่ย โครงสร้างของสังคมนกเอาเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพของมันความหลากชนิดเนี่ยครับ
อืม
อืม
จากป่าผืนใหญ่ๆนะครับ มาเป็นผืนเล็กเนี่ยครับกว่า 50% ของนกเนี่ยหายเลย
หายไปเลย
หายเลย
ครับ
อืม
ไม่สามารถอยู่ได้เลยครับซึ่งเป็นเรื่องที่
อืม 50%นี่เยอะมากนะ
ใช่ครับเกินครึ่ง
ครับครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่ง
<laughs> ครึ่งหนึ่งเลยนะ
อืม
นั่นหมายความว่านกในป่าเนี่ยครับที่มันดำรงชีวิตอยู่ที่เราเห็นกันที่เราเข้ามาดูกันเนี่ยครับพวกนี้เซนซิทีฟมากกับการเปลี่ยนแปลง
ครับ
อา
สภาพสิ่งแวดล้อมสิ่งที่อยู่อาศัยของมัน ในบางปีที่มันเกิดสภาวะที่แล้งมากเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่มันใหญ่มากเนี่ยนกมันอาจจะสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่หากินไกลหน่อยเหนื่อยหน่อยแ
อา
อืม
ต่ว่าก็ยังพอมีต้นไม้
ก็ยังมี
ยังมีกิ่ง
นะ
ที่จะพอเลี้ยงชีพได้
ใช่
ครับ
นะครับพอดำรงชีพได้แต่ถ้าเกิดว่าป่ามันผืนเล็กมากเนี่ย
อืม อืม
มันไม่สามารถอยู่ได้เลย
อืม
เพราะยิ่งตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆเนี่ยครับหมายถึงว่าพื้นที่ป่ายิ่งกลายเป็นเกาะหย่อมเล็กหย่อมน้อยจนกระทั่ง ถึงวันจุดหนึ่งเนี่ยนั่นคือวันที่ ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยนก
อืม
หายไป
จะไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้เลยครับอันนี้คือกรณีของนกป่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่า
อืม
อา
จากวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปไม่น้อย แต่การที่คนเราไม่ได้เดินทางไปรบกวนธรรมชาติ กลับทำให้สรรพสัตว์มีอิสระในการใช้ชีวิต ป่าไม้ได้มีโอกาสฟื้นฟู หรือที่จริงแล้ว มนุษย์เราจะเป็นส่วนเกินของผืนป่า
มีสถานการณ์โควิดนะฮะเราก็ได้หยุดได้ปิดอะไรแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าธรรมชาติมันฟื้นฟู
ครับ ฟื้นตัวใช่ใช่
มันฟื้นฟูขึ้นมามันดีจังเลยกับการที่แม้กระทั่งโลกใต้ทะเลอะไรต่อมีอะไรนะฮะแสดงว่าเราควบคุมได้ที่เราจะไม่ให้เดินทางไม่ให้ไปเกาะไม่ให้
ใช่ อา ใช่ใช่
นะเราคุมอุทยานไม่ให้มีการเดินทางแล้วมันทุกอย่างมันดีขึ้นแปลว่าถ้าเกิดอีกหน่อยเราสามารถจะควบคุมจำนวนนะฮะหรือการอนุญาตต่างๆที่จะเข้าไป
อืม
ในพื้นที่ต่างๆของอุทยานแห่งชาติทางทะเลก็ตามทาง ป่าเขาก็ตามเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะ
อย่างเนี่ยสถานการณ์โควิดนี่เป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้เรามองเห็นภาพนะครับว่า
เออ
ไอ้กิจกรรมมนุษย์ที่เข้ามาในพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยครับความมากน้อยเนี่ย
อืม
อา
ความพอดีมันอยู่ตรงจุดไหน
ครับครับ
จำนวนมันนะ
ครับครับซึ่ง เราไม่ใช่ว่าพื้นที่ธรรมชาติไม่ใช่พื้นที่ที่ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แต่ว่าการเข้าเนี่ย
ครับ
มากหรือน้อยเนี่ย
อาควรจะมี
มันจะมีผลว่า ในช่วงที่ก่อนหน้าเนี่ยที่ยังไม่มีโควิดเนี่ยโอ้โหพอเทศกาลเนี่ยคน
อ่าใช่ใช่
มากันเยอะแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ทำไมภาพของสัตว์ที่มันปรากฏออกมาทำไมมันถึงน้อย
อืม
อืม
ใช่ไหมครับแต่ในขณะที่พอวันที่
ครับ
ไม่มีคนเลยเนี่ย สัตว์ปรากฏตัวออกมาเยอะมากในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตรงสมดุลตรงเนี้ยครับ
ครับ
คนเข้าได้สัตว์ก็ยังอยู่ได้
อืม
อืม
เนี่ยครับ
คือถ้าพูดถึงมรดกแล้วเนี่ยลองนึกดูว่าตัวเองเห็นความงามอะไรแล้วถ้าลูกหลานไม่ได้เห็นเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นยังไงนะพี่นะคือมันมากกว่านั้นอ่ะมันมากกว่าแค่ที่คุณรับผิดชอบต่อผืนป่ารับผิดชอบต่อธรรมชาติรับผิดชอบต่อโลกนี้ได้มันก็ส่งผลถึงลูกหลานในอนาคตว่าคุณได้มีความสุขยังไงลูกหลานจะได้มีความสุขแบบนั้นนะครับ
อ่า ทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าป่าไม้หรือสัตว์ป่าพวกนี้นะ มันเป็นเรื่องที่ต้องดูแล
อืม
เพราะถ้าเราไม่ดูแลสักวันเขาก็จะค่อยๆหายไป แล้วบางทีมันก็เราอาจจะมานึกเสียใจภายหลังนี้แต่ว่าการดูแลเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของทุกๆคน
ครับ อืม
มันไม่ใช่พวกนักวิจัยหรือพวกเจ้าหน้าที่จริงๆมันเป็นของทุกคน คือไอ้ทรัพย์สมบัติเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็นมรดกของทุกๆคนแล้วการที่มันจะอยู่ ยืนยาวได้แค่ไหนมันผมว่ามันก็เป็นหน้าที่ของทุกคน
พี่ออสครับพี่กลิบโดมครับคือผมจะบอกว่าสนุกสนานมาก
ครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้เต็มอิ่มกับสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะและหรือว่ารู้มาอย่างผิดๆถูกๆคาดเดาเองอะไรนะครั้งนี้ได้มากันอยู่
ครับ
2-3 วันที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเติมเต็มบางอย่างในชีวิตของผมนะฮะที่แล้วก็มีไอเดียได้แรงบันดาลใจที่อาจจะกลับไปทำหนังสักเรื่องหนึ่งด้วยซ้ำนะฮะที่เราจะใช้ธรรมชาติของนกธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเอามาเปรียบเทียบกับชีวิตการเป็นอยู่ของมนุษย์นะฮะของเราเองด้วยนะอย่างน้อยก็ถ้ายังไม่ได้ทำหนังเลยก็อย่างน้อยก็ผมเองเนี่ยผมก็จะได้ปรับเปลี่ยน
ครับ โอ้ อืม อืม ครับ
วิถีทางบางอย่างของตัวเองได้นะเพื่อจะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับโลกใบนี้อย่างมีความสุขขึ้น <laughs> ก็ต้องขอบคุณมาก
อืม
กลางแหล่งมรดกโลกผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่จะคงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ ส่งทอดเป็นมรดกต่อๆกันไปแก่รุ่นลูกรุ่นหลานในอนาคต บทพิสูจน์ที่เห็นชัดเจนคือทุกครั้งที่เราเข้าป่านี้ เราจะได้พบเห็น ได้ยินเสียงของหมู่มวลปักษาที่เป็นเสมือนผู้ต่อลมหายใจของผืนป่า ต่อชีวิตพันไม้หลายร้อยหลายพันชนิด ให้เกิดขึ้นทดแทนจากรุ่นสู่รุ่น เหล่าปักษาคือผู้หว่านเมล็ดให้กล้าไม้ต่างๆได้กระจายตัวไปงอกทั่วผืนป่า ให้กล้าเหล่านั้นงอกมาเป็นอาหารเป็นวิตามิน และเป็นยาให้แก่หมู่มวลสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิดอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สีและเสียงของปักษาทั้งหลายในป่าไม่เพียงสร้างสีสันอันงดงาม และซุ้มเสียงอันไพเราะ แต่มันคือ สัญญาณที่บ่งบอกถึงการมีชีวิตอยู่ของพงไพรเพื่อส่งต่อลมหายใจของสรรพชีวิต สู่มนุษย์ทุกๆคนนั่นเอง